สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับรายการรถดีเดย์พาไปดูนะครับ ว่ารถดีเดย์ของเรามีรถรุ่นไหนบ้างนะ ก็วันนี้ อี พี แรกก็จะพาไปดูใกล้ตัวที่สุดก่อน ว่าเรามีรถรุ่นไหนอยู่ใกล้ตัวเรา อ่ะวันนี้ อี พี แรกเนาะ ตอนเดียวตู้ทึบนะครับ อ่ะไปดูตอนเดียวตู้ทึบดูด้านหน้ากันก่อน นี่ ก็จะมีทั้งอีซูซุทั้งโตโยต้านะครับ ติดรถเป็นตู้ทึบพร้อมใช้งานจดลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับอีซูซุจากส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นเครื่อง สามพัน นะครับส่วนโตโยต้าก็จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ในส่วนใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูข้างในกันบ้าง อ่า ก็สีส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งอีซูซุทั้งโตโยต้าเนี่ยสีส่วนใหญ่เป็นเทาแลมโบนะครับส่วนใหญ่เป็นเทาแลมโบกับสีขาวเป็น เป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็จะมีเทาดำบ้างนี่เทาดำเนาะ นี่เทาแลมโบของอีซูซุครับ อ่านี่สีขาวเนาะ ก็เทาแลมโบเนาะ แล้วก็จะมีอ่านี่สีเงิน อ่านี่ก็มีสีเงินด้วย โตโยต้ารีโวก็จะมีเหมือนกันเทาดำนะครับเทาแลมโบเทาดำมีหมดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาว นี่แก๊งอีซูซุนะครับ นี่เลย อ่ะ เออเป็นนี่เป็นแก๊งโตโยต้าบ้าง มีทั้งตู้ทึบ ธรรมดาแล้วนะแล้วก็เป็นตู้ซิ่งนี่นี่ตู้ซิ่งนะ ตัวนี้พิเศษเขาเพื่อนหน่อยนะเนี่ยตัวนี้ อ่าพิเศษยังไง ตัวนี้พิเศษยังไง <laughs> เป็นตู้ซิ่งเกียร์ออโต้นะครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับคนที่ เอ้ยหาตอนเดียวเกียร์ออโต้เนาะ อ่าก็มี เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ อ่าสำหรับ อี พี หนึ่งของรถดีเดย์พามาดูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่า อี พี ต่อไปเราจะพาไปดู ว่ารถดีเดย์ของเรามี รถรุ่นไหนอีกนะครับโอเคครับสวัสดีครับ